สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนาชาแนลเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะมื้อนี้ช่วงเช้าเนาะค่ะพี่น้องแต่งตัวจั่งซี้ค่ะแต่งตัวเฮ็ดเวียกเด้อจ้านี่ แต่งตัวจะไปเฮ็ดอิหยังติจ้ามื้อนี้ก็ไอ้ทางป้ารุณเนาะค่ะเพิ่นจะซ้ำนาก็ว่าได้เนาะค่ะซ้ำนาทุ่งหนึ่งที่เพิ่นนั่นเฮ็ดอยู่หลังบ้านพักแพรวพราวเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นกำลังจะแล้วเนาะค่ะมาที่นี่อัน FC เพิ่นขอมาว่าไอ้อยากเห็นทีมงานไปอั่นดำนาไปเฮ็ดหยังซอยกันเนาะค่ะบัดนี้ที่นี่อิหล่าบ้านนาก็ว่างพอดีค่ะมื้อนี้ก็เลยว่าจะไปอั่น ไอ้ซอยป้ารุณเนาะค่ะจักมื้อจ้ะเพราะว่าไอ้หลังจากไลฟ์สดแล้วเราเฮ็ดทางบ้านพักแพรวพราวแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเราก็อวยมาเฮ็ดทางเวียกบัดค่ะเวียกเจ้าของค่ะบัดนี้ก็มื้อนี้ก็ถือโอกาสค่ะไปซอยป้ารุณจักมื้อซะก่อนเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะสวัสดีครับหนูก็สิไปนำซั่นบ่ลูก <laughs> ผู้บ่าวฟันหลอค่ะนี่ค่ะลูกชายหลาจ้ะ ไอ้ลูกชายหลาบ้านนาชาแนลเนาะค่ะเพิ่นนั่นอายุได้6 ปีกว่าค่ะเพิ่นเริ่มเพิ่นเฮาก็เข้าป.1เนาะค่ะมื้อนี้ก็ว่าจะไปซอยป้ารุณค่ะไปเบิ่งเลยไปเบิ่งไปติดตามเลยเนาะค่ะว่าไอ้เฮาจะไป ไอ้หาป้ารุณเนาะค่ะเดี๋ยวไปม่วนไปอันนี้นำกันเนาะจ้าอยู่ทุ่งนาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ นี่ไงลูก <laughs> นี่เนาะค่ะนี่ก็คือทางอันไปนาป้ารุณเนาะค่ะพี่น้องว่าจะไปอันซ้ำนาซอยเพิ่นเนาะค่ะไปดำนาซอยป้ารุณเพราะว่าเพิ่นจะว่าจะแล้วมื้อนี้ค่ะบัดนี้ทางผ่านเด้อค่ะทางผ่านก็คือบ้านเจ้อ้วนค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ ดอกไม้สวยๆเนาะค่ะดอกไม้สวยๆของเจ้อ้วน พุ่นค่ะเบิ่งแหน่ล่ะ โอ้ย อันถูกแดดแฮงสีสดใสค่ะพุ่นน่ะ แบบสวยเลยค่ะพุ่น พุ่นเบิ่งอันนี้คืออันแม่เจ้อ้วนเนาะค่ะก็คืออาอิหล่าบ้านนานี่แหละค่ะอาปีจ้า สวัสดีจ้าอาปีพุ่นน่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> บ่ไปนาบ่จ้ามื้อนี้
อันฮดดอกไม้ก่อนนั่งสิไปค่ะ ดอกไม้เหี่ยว
พุ่นเพิ่นแพงดอกไม้เพิ่นแท้เด้อนั่นเพิ่นกำลังดูแลอยู่ค่ะ
ดอกไม้เหี่ยวฮดดอกไม้ก่อน
เพิ่นค่ะบริเวณ หัวเพิ่นเนาะค่ะหัวอันรอบบ้านเพิ่นเพิ่นปลูกดอกไม้งามงามค่ะ พุ่น ดอกไม้อันถูกแดดแฮงสีงามคักจ้าพุ่นน่ะ มีทั้งดอกไม้มีทั้งอันผักสวนครัวค่ะบักฮุ่งบักนาวเนาะค่ะก็มีซุอย่างค่ะพุ่นอันดอกทานตะวันเพิ่นกำลังออกดอก
อันขาวอมม่วงขาวอมชมพูพุ่น
นี่แหละค่ะ อันนี้เอาบรรยากาศซะก่อนเนาะค่ะพุ่นเพิ่นว่าอัน แปลกค่ะเพิ่นว่าเพิ่นได้ฮอดสีม่วงมาค่ะพุ่นน่ะ แต่เก่ามันก็มีแต่สีชมพูเนาะบ่ค่อยเห็นในดอกสีม่วง
สีขาวอมม่วงสีขาวอมชมพู
พุ่นน่ะอู้ยอันซ่อนดอกอันนี้จ้ะนี่ นี่ดอกบานชื่นนี่สีสดใสค่ะอู้สวยๆ มันละอันมันถูกแดดดีเนาะอ่านเลยเป็นดอกเนาะ อยู่เรือนนั่นมันฮ่มมันบ่เป็นดอก บ่เป็นดอกงามจั่งซี้เดะ จ้ะเดี๋ยวอันจักหน่อยเราก็จะพาไปเนาะค่ะไปอันนาป้ารุณจ้ะนี่ล่ะค่ะทางไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้า นี่เนาะค่ะนี่ก็คือทางไปนาป้ารุณเนาะค่ะพี่น้อง อันที่เห็นอยู่นี่ค่ะนี่เห็นเป็นตะกร้าเนาะค่ะก็เป็น ไอ้ตะกร้าของอันลุงไส้เนาะค่ะลุงไส้เพิ่นก็ เป็นน้องแท้ๆของแม่เทพเนาะค่ะน้องชาย ค่ะบ้านพักแพรวพราวค่ะพี่น้อง คุณค่ะ บ้านพักแสงทองฟินแลนด์จ้าพุ่นข้างหลังเนาะค่ะก็เป็นอันแต่กี้ก็เป็นดินพื้นเดียวกันเนาะค่ะเพิ่นก็ปันลูกปันหลานมาเนาะค่ะ นี่คือโอ้เบิ่งแหน่ล่ะค่ะนาลุงไส้เพิ่นดำเอาเบิดค่ะพู้นน่ะ จ้ะ เป็นหยังต้องเอิ้นลุงไส้เนาะค่ะเป็นหยังต้องเอิ้นน้องชายแม่เทพว่าลุงไส้ ก็คือลุงไส้เพิ่นมาแต่งงานกับไอ้ ลูกสาวของอันเอื้อยอันพ่ออิหล่าบ้านนาชาแนลเนาะจ้ะ ลูกป้าจ้ะลูกป้า เพิ่นมาแต่งงานกันก็ได้เป็นญาติเป็นดองกันเนาะค่ะคุณค่ะอันที่เห็นอัน กำลังก้มดำนาอยู่หั้นค่ะก็คือป้ารุณค่ะป้ารุณกับครอบครัวเพิ่นเนาะกับแม่สุกเนาะค่ะเพิ่นกำลังดำนาอยู่จ้ะ คุณค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะอิหล่าบ้านนาก็จะ มาดำนาซอยเพิ่นค่ะ มาเฮ็ดเวียกซอยกันเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจอิหล่าบ้านนาชาแนลแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะตอนนี้ก็มาถึงนาป้ารุณแล้วเนาะจ้า ขอบคุณค่ะอันลูกชายก็มานำเด้อค่ะพี่น้องของเล่นก็ถือมานำค่ะเบิ่งเพิ่นได้รถอิหยังบุค่ะพู้นน่ะ อันนี้เพิ่นติดของเล่นเนาะค่ะเพิ่นก็ยังเล่นของเล่นอยู่เนาะค่ะเพราะว่าความเป็นเด็กน้อยของเพิ่นค่ะถึงจะขึ้นป.1แล้วเพิ่นก็ ยังติดของเล่นอยู่ค่ะเพิ่นยังเล่นของเล่นอยู่เนาะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปทักทายกับป้ารุณเนาะจ้ะ มาฮอดนาป้ารุณแล้วจ้า เบิ่งข้าวนาเพิ่นพู้นน่ะ โอ้ยไร่ใหญ่ๆแหม ไร่ใหญ่ๆคือดีแท้นะดำเอาเบิดพู้นน่ะ ไปลูกย่างๆ โอ้จะเอามันแล้วมื้อนี้บ่จ้ามื้อนี้ เป็นตาแล้วบ่
ว่าจังสันล่ะค่ะ
<laughs> สวัสดีจ้า <laughs> เพิ่น
สวัสดีค่ะ โอ้ย อันผู้อันถือรถดำรถจกมา มาจกให้พ่อใหญ่จานแล้วคุณ
พุ่นเดี๋ยวเพิ่นสิไปอันซอยยายจานพุ่น
มาติดลมเด้บุ
<laughs> สวัสดีจ้าแม่สุก
สวัสดีจ้า
เพิ่นค่ะ <laughs> เอ้ยเพิ่นยังแข็งแรงอยู่เด้ค่ะยังดำนาแข่งกันกับลูกสาวอยู่ค่ะพุ่นน่ะ
<laughs> กูมากจ้า คือมือลูกสาวบ่มาดำมาดำน้ำ
<laughs> ถอดเกิบลูกถอดเกิบแล้วลงไปพุ่นไปพุ่นเด้อไปอันห่มไม้พุ่นเด้อถอดเกิบแล้วลงไปโลดมัน นี่แหละค่ะอันคนอยากมาเล่นตมค่ะพุ่นน่ะ
โดนจุดเลยลูก
<laughs>
โดนโดนโดนเนี่ย
เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะจะมาดำนาซอยป้ารุณค่ะเพราะว่า
หมอนี่มักผมหมอ
ไอ้ คันลูกคนอีสานแท้เนาะค่ะพี่น้องเราก็ต้องดำนาเป็นค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นอันตะกี้อันก็สามเขาอยู่ค่ะบ่ได้ดำเป็นนาจั่งซี้ดอกค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาดำนาเนาะค่ะ คิดพ้อแต่สมัยแต่กี้จ้ะเคยดำนาแต่โดนโดนพู้น
ดำมาเป็นน้อยๆ
ซุแม่นค่ะอันซุมื้อนี้มีแต่อันหว่านเอาเนาะมันก็เลยบ่ค่อยได้ดำ
สิลืมเด้
<laughs> เบิ่งลุงจานเพิ่นอัน สูตรใหม่เด้อค่ะนี่บักกะจกก้นเอาดำนาค่ะ
ลงบ่ได้จ้า
<laughs> เพิ่นนั่น
แจกจางบ่ไหว
เพิ่นเบิกใหม่บ่ เลยล่มแต่คนย่างก็ล่มอยู่เนาะ
บ่ บอกรถไถสิ่งมาปั่นล่องเมืองเนี่ยเว้ย
ว้าย <laughs>
<laughs> ทีนี้เอิ้นบอยแท็กเตอร์มาจมเอา
แมคโครนั่นล่ะติ
นั่งเด้ว่าซั่น
พู้นเบิ่งนั่นล่ะค่ะพู้นทางพู้นนั่งเด้ว่าซั้น ว้าย <laughs> จ้าตามสำบายมื้อนี้ให้โอกาสมื้อหนึ่ง
พาลูกมาเล่นตม มัน
พู้น
แรงจะไปล้างเอาดอกตี
เปื่อนแห้งกับลงหน้องโลด
<laughs>
ให้มันเห็นตาแน่ล่ะ มันสิบ่เหลียวบ่เห็นกันเด้ มันบ่ปากซื่อๆงานกัน
ค่ะ ไอ้อวยมาทางนี้จ้ะพี่น้องดำนาซอยป้ารุณอยู่ดีๆค่ะ เบิ่งทางนี้จ้ะเบิ่งทางนี้บัดนี้
เอา
น้องเมื่อ
นอนในขี้ตมให้แม่ดูหน่อยลูก
เอิ้นมันจักเม็ดเว้ย
เมื่อ สวัสดีครับ
มันบ่
เพื่อน
บ่มันหุ่นจัก
บักลาซื้อหยังลูก ฮะ
มันสัญญางบ้านหูมือพี่
ลาซื้อหยัง ซื้อน้องเมื่อ
อยู่ที่บ้าน
เออเบิ่งแน่ล่ะค่ะ พุ่นเบิ่งคนสวยพุ่นค่ะ อันเสียงมาก่อนหมู่
มาช้า
พุ่น
หัว
พุ่น
เฮ้ย
<laughs>
เสียงมาก่อนค่ะคนผู้นี้ ค่ะมาเบิ่งอีกทางหนึ่ง เผลอบ่ได้เนาะจ้าพุ่น <laughs> ยิ้มนะลูก เฮ็ดหน้าบูดแม่เนาะยิ้มได้ไหมล่ะ อันเพิ่นอันบ่มีผู้เอาค่ะมื้อนี้บ่มีผู้อยู่นำอันวันเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะก็เลยเอามานำจ้ะ หม่องดำนานาป้ารุณนี่ก็บ่ไกลบ้านเนาะค่ะก็เลยมานำกันจ้ะ <laughs>
ใช่ดอกเลี้ยงง่ายฮะ เลี้ยงง่ายสมมัน โอ้
คันเผลอโดนกว่านี้บ่ได้เด้บัดค่ะเมียบเด้บัดนี้
เอา <laughs> ลอยอยู่
<laughs> ลอย
นี่น้ำล่างอยู่ดอก
ลาอย่าเปื้อนกว่านี้เด้อลูกอย่าให้มันถือกันข้างบนเด้ออย่าเมียบเด้อเอาเล่นส่ำนี้ล่ะแม่ให้เล่นอยู่คันเล่นส่ำนี้ จ้ะเดี๋ยวอวยไปทางพุ่นต่อนะจ้ากำลังดำนาอยู่นะคะ
มันเขาห้อยหยองเนาะเมียนอนไปกินข้าวเนาะ
จ้ะตอนนี้เนาะค่ะกะกำลังดำนาอยู่เนาะค่ะนาป้ารุณจ้ะพุ่น ไอ เหลืออยู่นี่เนาะค่ะบ่หลาย คาดว่าจะดำให้มันแล้วจ้ะมื้อนี้พุ่น ป้ารุณว่า อันคันแล้วสิไปเก็บเห็ดนำว่าซั่นค่ะ <laughs> แต่ว่าคือบ่รู้จักชื่อเห็ดล่ะหือเพิ่นว่า <laughs> ไปอันพากันอันว่าจะไปเก็บเห็ดเทิงภูเนาะค่ะ
หมูก็สิย่างนี่ป่าเนาะแม่เนาะ
ย้านหลงป่า
บ่แล้วอันหมูก็สิย่างไปนี่จ่ารีบๆนะ
เออ บ่จ้ะย่างไปเป็นหมู่อยู่ย่างไปนำกันเป็นหน้าไปนะ จ้ะพุ่นค่ะกำลังพากันดำนาอยู่ค่ะ เบิ่งต้นข้าวค่ะพี่น้อง อากาศดีดีค่ะมื้อนี้ อันนี้เนาะค่ะอัน ครอบครัวของป้ารุณค่ะเพิ่นอันว่าอันการดำนานี่เนาะค่ะมันจะได้หมากได้ผลผลิตหลายกว่าหว่านเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหมากมันอันจะตรงกว่ากันรวงมันจะใหญ่กว่ากันค่ะ อันอยู่นาอีหล่าบ้านนานี่หั้นหว่านเอาจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันหม้องใดมันบ่งามค่ะก็ว่าจะอัน ปั่นใหม่อยู่ค่ะปั่นดำใหม่ ก็รอแค่ฝนจ้ะรอให้ฝนตกลงมาก็จั่งสิไปเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ รอกล้านำป้ารุณพร้อมค่ะแต่ว่าหั้นผิดแต่บ่มีน้ำพี่น้องก็เลยบ่ทันได้ดำค่ะ คุณลุงจาน แล้วอยู่บ่ลุงจานมื้อนี้จ้า
โอ้ยแล้วอยู่ดอกคือ
<laughs> โอ้ยพร้อมเด้อพี่น้องโอ้ยพร้อมเด้อนะ <laughs> พี่ค่ะ
ลูกจ๋ามาขุดหน้าท่านตะเลียวโอ้ขุดให้ดำท่านตะ
หนาหน้า
แล้วอีดอก
อันนี้บ่ได้ปั้นเด้อพี่น้องเนี่ยบ่ได้ไถเด้อค่ะนี่ นาลุงจานค่ะเพิ่นใส่แมคโครหน่อยค่ะ อันเฮ็ดนาค่ะเพิ่นใส่แมคโคร กับพ่อบุญเนาะค่ะเพิ่นใส่แมคโครผู้ละโตเลยค่ะ รถเพิ่นลงมาได้ค่ะมันลม เพิ่นก็เลยได้เอารถไถขึ้นมาไว้เพิ่นใส่แมคโครหน่อยผู้ละอันค่ะผู้ละอันโต ครับผู้ละเครื่องเด้อค่ะกับพ่อเฒ่าเพิ่น <laughs> กะกำลังจะแล้วล่ะค่ะพุ่น ดำนาก็เก่งๆนี่ค่ะพุ่น แม่สุกเพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่ค่ะกับพ่อบุญ อันนี้ค่ะมื้อนี้เฮาก็อันได้อันถือโอกาสค่ะมาอันซอยป้ารุณเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นดำธงนี่เพิ่นดำจะแล้วแล้วเนาะค่ะ ก็ยังอันธงของอันลุงจานค่ะจังใดก็รออันชมกันเด้อค่ะ ว่าคลิปหน้าเฮาจะพาไปเฮ็ดอีหยังค่ะมื้อนี้ก็ขออนุญาตไปดำนาซอยป้ารุณให้มันแล้วก่อนเนาะจ้ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเด้อค่ะที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาค่ะขอบคุณ จากใจจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็จะลาไปก่อนจ้ะสวัสดีค่ะ